สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีตอนเย็นนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังอีกแล้วค่ะ ก็คือเรามาทำความรู้จักกันว่า ถ้าเราจะเปิดโหมดมืออาชีพมือใหม่นะ เราต้องตั้งใจทำให้ดี ไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าเราจะโพสต์ไม่ได้อะไม่กล้าโพสต์ไม่กล้าคอมเมนต์คอมเมนต์แบบไหน บางคนยังบอกว่าคอมเมนต์แบบไหน เราคอมเมนต์ไปเลยตามความรู้สึกของเรา อย่างเช่น เราเห็นอะไรตอนนี้เราทำกับข้าวอยู่ทอดปลาทูอยู่ เราก็พิมพ์คำว่า เราก็ถ่ายรูปทอดปลาทู เสร็จแล้วเราก็พิมพ์ข้างบนว่ากำลังทอดปลาทูอยู่ มาจ้า ใครอยากกินมากินด้วยกัน ก็แค่นั้นค่ะการบางคนบอกว่าโอ๊ยโพสต์กลัวผิดไม่ผิดค่ะ เราโพสต์ไปเลยเถอะมีเพื่อนคนหนึ่งโทรศัพท์มาคุยเลยบอกว่าทำไม่เป็นเลยทำไม่เป็นไม่รู้จะทำยังไงนี่โพสต์ก็กลัวผิดทำไปเลยค่ะ รอบตัวเรานั่นแหละ นั่นแหละคือรอบตัวเราคอนเทนต์น่ะเราคิดทำไปเลยค่ะ วันนี้เรามาพูดคุยทักทายเรื่องการทำคอนเทนต์หรือไม่ว่าการสร้างภาพ AI เหมือนกัน เมื่อเราทำภาพ AI แล้ว เราก็ต้องเขียนข้างบนน่ะข้างบนภาพ AI ว่า ตอนนี้เรากำลังรดผักอยู่เหมือนที่ป้าโพสต์วันนี้นะ ตอนนี้กำลังรดผักอยู่กับเฟรสมาที่สวนครัว มาที่สวนเพื่อรดผัก เราก็พูดแค่นั้นแล้วก็โพสต์ลงไปตามเนื้อหา ตามภาพที่เราโพสต์ลงไป เราก็พิมพ์ตามโพสต์ลงไป มันจะได้ตรงเนื้อหาตรงนั้นค่ะ เขาทาง AI ก็จะได้ดันว่านี่ก็ภาพมารดผักจริงๆด้วยอะไรอย่างนี้ ถึงแม้นภาพ AI และเราก็ต้องเปิด AI ด้วยนะ เปิด AI ด้วยค่ะว่าตอนภาพนี้คือภาพ AI เสร็จแล้วเราเวลาเราโพสต์นะ โพสต์ข้อความก็คือข้อความ คลิปสั้นก็คือคลิปสั้น อย่างเช่นเรียวอ่ะคลิปสั้นนะคือไม่ใช่มาโพสต์ด้วยกันทั้งคลิปสั้นแล้วก็ภาพนิ่ง ไม่ใช่ค่ะคลิปเรียวก็คือคลิปเรียวเราโพสต์อันเดียว ภาพนิ่งเราก็โพสต์ภาพนิ่งอันเดียว ข้อความเราก็โพสต์ข้อความอันเดียว เราก็โพสต์แบบมีเนื้อหาสาระนะ อย่างเช่น ภาพนิ่งเราก็โพสต์แบบเนื้อหาสาระ ตอนนี้เราถ่ายรูปแตงกวาอยู่เราก็โพสต์บอกว่า นี่แตงกวามาเก็บมาใหม่ๆ หรือมาซื้อมาจากตลาดใหม่ๆ เราก็โพสต์ใช้ข้อความแบบนี้แคปชั่นลงไปเนาะแคปชั่นก็คือแคปแฮชแท็กแฮชแท็กก็คือใช้คำว่าแตงกวาก็ได้ มันก็ตรงกับภาพตรงกับเนื้อหาแฮชแท็กก็คือไม่ยากเท่าไหร่ ไม่ทำก็ไม่เป็นไร โอเค คลิปนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ